เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ในครั้งนี้เรามาอยู่กันในเกม Valorant ซึ่งในตอนที่ผมได้อัดคลิปนี้เนี่ย สองชั่วโมงที่แล้วเขาได้เปิดเป็นเซิร์ฟ Southeast Asia แล้วนะครับ ทำให้เราสามารถเล่นกันได้อย่างไม่แลคด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเข้าเล่นนะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าเว็บมาก่อนนะครับ ชื่อเว็บว่า play valorant dot com นะครับ แล้วก็มาที่ Play Now นะครับ การจะโหลดได้เราต้องมีรหัสก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่มีเราก็สมัครไปนะครับ ถ้ามีแล้วก็เข้าไปเลย ส่วนผมมีแล้วนะครับ ให้ใส่รหัสไป พอเราล็อกอินเสร็จแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดให้เรากดอยู่ ก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ลงไปตามปกตินะครับ ไฟล์เกมไม่ใหญ่มากนะครับ แค่เจ็ดกิก แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ ผมลงไปก่อนแล้วนิดนึงนะครับ เลยขึ้นเป็นอัปเดต ถ้าคนที่ยังไม่เคยลงมันน่าจะขึ้นเป็น install นะครับ ลงแป๊บเดียวครับ ไม่นาน เอาละครับ หลังจากลงเรียบร้อยแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ กด Play ได้เลย แต่ก่อนกด Play เราต้องล็อกอินก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อที่ให้เราใช้ในเกมนะครับ ให้คิดชื่อแล้วตั้งไป ก็เป็นอันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกม Valorant นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe